ไว้นานๆจะไลฟ์ทีมาเร็ว
จริงนานๆของจริง
ลอง แล้วไงแล้วคือสมมติถ้าเชิญแฟนคลับขึ้นมาคุยด้วยกันอะไรเงี้ยเหรอ
ชวนได้แต่จริงๆมันมีคนที่รู้จักมาแหละต้องเลื่อนดูอะแบบหมายถึงว่ามี account ที่เคยที่
ดูยังไงอะ ล่อลวงส่งของขวัญมาก
เออจากในเฟซเพจ
ไม่ได้ล่อลวงแต่แบบอู้อยากได้อีกจังเลย เอาคนที่รู้จักก็ได้นะอ้าย คอกกี้อันนี้เป็นคอกกี้
เออของพี่
เอาคนที่รู้จักก็ได้นะตั้งแต่ม.2เลย
ไหนอะ
นั่งคุยกันอยู่ตรงนี้แหละมันจะกด
เกสเหรอ ต้องดูที่เกสปะ สนทีติด
อ่ะลอง
โยมเจอกันที่เดิมนะ ใครอะคะ <laughs> ใครคะเออเราเคยอ๋อเป็นสักคนเหรอคะ น้องโบฟังไหนอะไหนลอง host แล้วคือยังไงอะ อันไหน
กูชอบมาก
ปุระเบิดหนวดสวยจังทำไม เอ็นดูเบียนเครุ่นหนึ่งไลฟ์ TikTok ไม่ค่อยเป็น จริงเหรอ
เป็นคนแก่
แก
<laughs>
โอ้ว่าจริงนะแก
แก่ยังไง เอาอะไรมาแก่ เออแต่ก็แก่จริงว่ะ
สวัสดีครับตามพี่ตั้งแต่ม.1 เลยครับพี่คนแก่
ตั้งแต่มหนึ่ง แสดงว่าเขาต้องปีหนึ่งแล้วปะเนี่ย6 ปี 7 ปีเชี่ยจริงมหนึ่ง
จริงเหรอ
ถ้า BNK
หนูอายุเท่าไหร่ละลูกหนูขึ้นมาคุยกับพี่ได้นะเออ
แสดงว่า เออ ต้องมา
หนูขึ้นมาคุยกับพี่ได้นะคะ
มหาลัย
จะมีใครกล้าขึ้นมาคุยหรือเปล่า แต่ถ้าเจอแปลกๆเราปิดได้เลยไหมแต่คิดว่าไม่น่าจะมีแปลกๆนะ
เออ 8 ปี
8 ปีเอง
ก็8 ปีก็คือ
มอ๋อมสอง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 
เรียน ก็เรียนจบแล้วยังขึ้นปีสองอะถ้าอยู่มหนึ่งอะ
ใช่ตอนนี้ทำงานแล้วนะมีลูกมีผัวแล้ว
บางคนเออบางคน
โอ้โห จริงปะเนี่ย
ชอบพี่ตั้งแต่มหนึ่งจริงปะเนี่ย
ชอบพี่ตั้งแต่มหนึ่งแล้วตอนนี้พี่เอ้ยแล้วตอนนี้น้องชอบพี่อยู่ไหมคะ
อ๋อใช่นี่ไงช่วงมหนึ่งตอนนี้ปีสามก็ตรงจริงเห็นไหมถ้าช่วงมหนึ่งปีสาม
เออเหมือนตอนนั้นอ้อนไปโรงเรียนกทเหมือนกัน คือเอาจริงก็แอบมีความกังวลว่าน้องๆจะรู้จักไหมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เหมือนแบบ อุ๊ยอุ๊ย
เชี่ยแสดงว่าตอนนี้เป็นการแก็ปเจนแบบเห็นได้ชัด
เอาพี่เบิ้ล
8 ปี
พี่เบิ้ลขึ้นไลฟ์เปล่า
เออเอา
เอ้ยไหนไหนพี่เบิ้ลพี่เบิ้ล
กดที่
เราเป็น
พี่เบิ้ลพี่เบิ้ลชวนเลยมา
กดยังไงได้ปะกดได้หรอ
เออมันกด invitation ปะ
อ่ะกดได้
เราเป็น FC
อ่ะกดได้เอา
โอ้โหใช่เหมือนตอนนั้นไปกทแล้วก็เหมือนแบบไม่รู้เพราะว่าออนอ่ะต้องพูดให้กับน้องทั้งแบบมสองมสาม
อันดับหนึ่ง
อะไรอ่ะ หุยคนส่งน่ารักจัง
ก็คือมันก็จะเป็นตำนานเหมือนกามิกาเซ่ไง
เป็นแบบประตู นิดนึงเป็นตำนานที่คงอยู่ตลอดไป
ตอนนี้น่าจะ
ใช่อินไว้พี่เบิ้ลไปแล้วแต่พี่เบิ้ลไม่รับ
เศร้าอะ
เศร้าอ่ะ
FC
เออเศร้าอ่ะแป๊บนึงนะจับมือหนูตั้งแต่โสดจนตอนนี้ลูกสองแล้ว
อ๋อ
โอ้ โหโหลูกสองว่ะ
จริงสุดยอด
งอแงอ่ะและเราก็ดันตามตั้งแต่ปีแรกซะด้วยม.2ยันปี4
ทุกคน ไอ้คนเล่าแล้วก่อน เมื่อก่อนคนต่อแถวกันกี่ชั่วโมง
เมื่อก่อนคนต่อแถว เป็นหลายชั่วโมงอ่ะบางคนก็คือมาตั้งแต่อุ้ยน่ารัก บางคนอ่ะมาตั้งแต่บุแรกเขาเรียกว่า
เออ
บุแรก
ประชุมอยู่
อะ
แอบส่งลิปสติก
ใครเหรอ
พี่เบิ้ล
บอกประชุมเอาพี่เบิ้ลประชุมด้วยดิประชุมอะไรอยากรู้ <laughs> แต่ประชุมแล้วไงแล้วดูไลฟ์คืออะไร
ตอนแต่ตอนส่งตอนนี้ก็ส่ง เรื่องของตัวตอนนี้ที่ส่งเต็มไปหมดเลย
<laughs> ชอบอะไรเหรอ
เอ้าไปตีรานีนี้แม่แมทชเร็วประกาศให้เขาจีบกันไป
ศิลานี พี่ชื่ออะไรคะศิลานี
ให้เออ เราจะช่วยหาคู่ให้ไงว่าใคร
ตามตั้งแต่โสดตอนนี้ก็คุณจูนสื่อเดสื่อค่ะ ชอบอะสเปคแบบไหนคุณพี่ถามก่อน
เอออยาก
ถ้าเกิดให้ลองพิมพ์มาถ้าเกิดว่าชอบแบบนี้
เออ DM
DM เลย เปิดโอกาส
เออ
เพราะว่าคนเป็นแฟนกันในเลนจับมือฉันเต็มไปหมด
เอองั้นใน
เป็นแฟนกันเลิกกันแล้วฉันก็ทำหน้าไม่ถูกเข้าใจปะเหมือนเป็นแฟนแบบเหมือนเขาเป็นแฟนกันมาแต่ก่อนก็มากันสองคนกุ้งกิ้งตอนเอาเลิกกันจ้าแฟนเก่าไปอยู่อีกบุนึงอะไรเงี้ย
เออแล้วกันเลิก ตอนนี้เลิกกันแล้ว
อันนี้
แต่มันเขาเรียกว่าวังวนอะ
เออวังวนยาก
ไปทางเศร้าตามตั้งแต่มีแฟนตอนนี้โสด
อุ้ย มาเวเศร้าอะตามตั้งแต่มีแฟนตอนนี้โสด
อาจจะเป็นเรื่องดีก็ได้นะดี
อาจจะเป็น คนที่ไม่ดีก็ออกไป
จริง
จริง ตามเธอตั้งแต่ยังโสดตอนนี้ก็ยังโสดอยู่ Congratulations
ไปได้ไหม
ดีแล้วหนูว่าโสดก็โอเคนะแต่ถ้าโสดแล้วแบบเราหาคนที่แบบ ทำให้เราไม่มีเขาเรียกอะไรทำให้เรามีความสุขได้
เออทำให้เราไม่มีความสุข
เออ
เอ้ย คือสมมติถ้าเรามีความสุขได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วอะเราก็ไม่จำเป็นต้องหาให้ใครมาเป็นความสุขของเราปะวะ
เออ
ถูกต้องไหม
ถ้ามีแฟนต้อง
ถ้ามีแฟน
มันมีความสุขนะไม่ต้องมีความเครียด
พี่ออนชอบดอกไม้อะไรคะพี่ออนชอบ กุหลาบสีขาว ชอบซากุระแล้วฉันก็ลืมดอกไม้ที่ฉันชอบจริงๆอะ
สีฟ้าใช่ไหม
สีฟ้า จริงๆเคยชอบไฮเดรนเยียแต่ความหมายคือแปลว่าเธอช่างเย็นชาอะไรเงี้ยมันก็เลยแบบฉันไม่อยากโดนเย็นชาไม่ชอบแหละ
ไม่ชอบละ แต่ว่าเธอเป็นอย่างนั้น
แต่ฉันเย็นชาเหรอ
เออ ปกติเป็นคนเย็นชาไหม
ฉันเย็นชาเหรอถามจริง
ชาเย็น ชาเย็น
ชาเย็น อุ้ยคอมเมนต์รันรวมมาก
จริง
ฉันแล้วสรุปฉันชอบดอกอะไรวะ
Forgive me not ก่อน
อ๋อฉันชอบดอกนี่
ดอกไม้
peony
อ๋อ
เพราะว่าความหมายมันแบบมันเลิศอะเพราะมันเป็นดอกไม้ประจำประเทศจีนดอกที่มันจะบานๆกลมๆหน่อยอะไรเงี้ยเป็นดอก peony ค่อนข้างเป็นแบบเหมาะกับฮองเฮา ราชินีอะไรเงี้ย
สรุปชอบดอก
สรุปชอบอะไรชอบกิมมิค
ดอกจำป
โบตันี
เออ
I love you
ฉีกดิคนอื่นชอบดอกแบบอินเตอร์ฉันชอบดอกจำปา
อะไร ดอก
เราชอบดอกจำ
<laughs> เธอยังเป็นคนอื่น
ดอกบัว ชอบดอกบัวมาละ
ชอบดอกบัวเอ้ยฉันพับดอกบัวเป็น
ชอบดอกจำปา
เออ ดอกที่ชอบดอก
สวัสดีครับออนอุ่นคนสวยสวัสดีค่ะ อังกอร์ออนอุ่งให้หน่อยครับ คืออะไรอะ
อังกอร์
อังกอร์คือออกใหม่เนี่ยอีกรอบ
อังกอร์คือ
อังกอรุอังกอรุ
เขมรป่ะอังกอร์
อังกอร์คือเสือ
อังกอร์อ๋อเสือใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ใช่ที่มันไปภาคปะ เอออังกอร์เสือไตรภาค
หรอ ยิ่งไลฟ์นะคะที่เรายิ่งแก่ขึ้นเรื่อยๆเราไม่ทันโลก
เอ็นดูอ่ะ
ไม่ได้อัปเดตค่ะ Gen Z ออน
ออนทำไมหน้าเด็กลงเยอะมากเลยจำไม่ได้เลยอ๋อฟิลเตอร์ค่ะ
ตอนนี้พี่ออนยังไม่ทัน Gen Z นะต้องอัปเดตให้พี่ออนฟัง
อยากเที่ยวทะเลใต้บ้างไหมคะ
อยากมาอยากไปเที่ยวโอ้ค่อยอัปเดตเทรนด์ Gen Z ให้หน่อยดิยังไม่ค่อย get อะ
ตาลาดินตาลาลัด
เออหรือ Gen Alpha ก็ได้นะ
เอามา
Gen Alpha
ตาลาลินตาลาละ
ตารันตาระ
Gen Alpha น่าจะเป็น PJ ป่ะน้องก็อยู่อัลฟาป่ะ
เศษเสิร์ฟ mini heart หน่อยพี่ส่งสติกเกอร์มาดิหนูทำให้ เออ
เออเดี๋ยวดู
เอโด
คุณขึ้นไปขอไม่ได้ด้วย
ไม่ได้ค่ะกล่อง
พี่ออนก็ Gen แล้วตอน
แซวเล่นนะคะแซวเล่น
เฮ้ยออนก็อยู่ Gen Z Gen Z ป่ะ
ออน Gen Z
Gen Z ตอนปลาย
ออนเกิด 97นะเว้ย
Gen Z ตอนปลายหรือ Gen Y ตอนต้นเอาไงเอาเลือก
Gen Y ตอน Gen Z ตอนบ้า X Y Z Y ก่อน C ดิ
ตาลาลินตาลาละ
ได้ ก็ใช่ไง
วันนี้ผมสวย
มันต้องเป็น
Y มันก่อน
Gen Y ก่อน Z ป่ะใช่
แต่ Gen Z เออ Gen Z ตอนเด็กยังไงก็จะเป็น
คิดถึงเดอะแก๊งรุ่นหนึ่งใช่เลย
Z ตอน ปลายหรือจะเป็น Y ตอนต้น
เราเป็นซี
เหมียวเป็น C เออเนี่ยรุ่น C เนี่ย U อะ Y
ซีบ้ามีซีบ้า
เป็น Zebra ฉันเป็น Y rat
พี่แมนก็เป็นวาย
เป็น Y
พี่องกับกีฬา
Gen Y
Gen Y เอาเป็น Y ทำไมมีคนบอกนี้เป็น Y วะ
เอาเป็น C แล้วกันดูเด็กดี ฉันมันเด็ก Gen C
Gen Y แบบปลายแถวเท่านั้น
เพราะ Y มันปลายเกินอ่ะก็คือเหมือนเด็กเกิด97อ่ะมันจะกึ่ง
Gen Z กับปลายแถว
Y กึ่ง Z เว้ย
เจวายยุคสุดท้าย
Gen Y เป็นแบบเขาจะตัดที่96อะไรเงี้ย
เออพี่แมนอะไปวาย
แล้วพอแบบ97ใช่ป่ะมาเป็น C ก็เลยแบบ เอาจริงค่อนข้างรู้สึกว่าแบบเป็น C ตอนต้นมันก็แก่อยู่ดีอ่ะก็เลย
C ตอนต้นกับ Y ตอนปลายเนี่ยอ๋อ
C ตอนต้นรุ่น7เปิดรับสมัครประมาณช่วงปีไหนคะ
นะ แนะนำหน่อยเออให้คำแนะนำเร็วๆเรา
ให้คำแนะนำจากรุ่นพี่อ่ะ
เออว่าตอนไปออดิชั่นต้องเตรียมตัวยังไงบ้างทำยังไงบ้างทำไมเรา
เขาบอกใบหวยหน่อยเอาหาเลขที่ใกล้ที่สุด
23
เออตอนนั้นที่ออนหลงไปประกวดได้ยังไงกัน
ตอนนั้นหลงไปประกวดเห็นตาม Facebook
บ้าหนึ่งวะ
จริงๆจริงๆเห็นตาม Facebook
ฮะ
เห็นตาม Facebook
จริงปะ
จริงแล้วคือจำได้ตอนนั้นนะมันมีค่ายคู่แข่งที่เปิดอีกแล้วก็เหมือนแบบคู่กันแล้วก็เหมือนตอนนั้นก็ต้องเลือกว่าอันไหนดีเพราะว่ามันจะเปิดรับสมัครแล้วก็ปิดไม่เท่ากันเว้ยอีกค่ายนึงจะเหมือนปิดเร็วกว่าแล้วก็ออดิชั่นเร็วกว่าอะไรเงี้ย
ตัวทำไมไม่ดัง
เออแล้วก็เหมือนประมาณว่าก็เลยเลือกอันที่เป็นแบบเอ๊ะมี AKB พอเรารู้จักบ้างอะไรเงี้ย
อ่า
ก็เลยมาเป็น BNK ค่ะก็เหมือนเป็นแบบ ตอนนั้นก็มีความมั่นใจว่าติดเพราะเราเต็มที่มากเราใส่ใจในทุกกิจกรรมที่เขาให้เราเต็มที่ตั้งใจเต้นตั้งใจร้องตั้งใจแบบเปิงก็คือแบบ
กิจกรรมมาก
มีความแบบเป็นสายกิจกรรมนิดนึงอะไรเงี้ยก็เลยแบบ
ใช่แต่มัน
ผู้ใหญ่เลยเห็นมั้ง
8ปีก็ถือว่านาน
บอกว่าพี่ออนเข้ารุ่น7ต่อหน่อยค่ะนายยังเด็กอยู่
อ๋อไปสมัครใหม่
ก็น่าได้อยู่ป่ะ
พี่ออนยังมีกำลังเต้นไหวอะเข่าข้อ
มีกำลังหน้าแต่กำลังเต้นไม่ค่อยมี
มีกำลังหน้าค่ะแต่กำลังเต้นไม่ค่อยมี จับพลัดจับผลูใช่อุ้ยน้องหมี น่ารัก
เอ้ยมีคนเจอออนที่อินเดียด้วย
มีคนเจอหนูที่อินเดียด้วยเหรอคะ ไหนอะ ผม ต้นกำเนิดออนอุ่งใช่มีคนสอนบับเบิล
เต้นยังไง
เดี๋ยวกระดูกเคลื่อนนะครับ
เดี๋ยวกระดูกเคลื่อนนะครับขอโทษนะครับ
เออ จริงทุกคนชอบเธอตั้งแต่แบบมอ่ะตอนนี้เป็นมหาลัยกันหมดแล้วอ่ะมันก็จริงอ่ะ
แรงมาก
อันนี้คือทำให้เห็นได้ชัดนะว่าชอบตั้งแต่ม
ว่า
ว่าเขามีการชอบที่ยาวนาน
มัธยม จนถึงมหา
แสดงว่า target group ออนอุ่งอะมัธยมไหม
ตอนนี้ต้องเป็นมหาลัยแล้วใช่เพราะว่าก็คือย้อนไปเมื่อก่อนตอนนี้ก็คือตอนนั้นอยู่มหามัธยมไงตอนนี้ถ้าเก็บมหาลัยปีสี่อะ
อื ม มหาลัยปีสี่
เออปีสามปีสี่อะไรเงี้ย
จริงเหรอแต่ว่าออนรู้สึกว่าแฟนคลับออนค่อนข้างวัยทำงาน
อ๋อแก่ <laughs> เรียนจบงั้นกูว่าก็อาจจะเป็นวัยแก่ก็เป็นไปได้
ว่าแบบวัยทำงานเนี่ย
อ่ะถ้า อยู่ปีหนึ่งอ่ะก็คือก็ต้องเรียนจบไปแล้ว4 ปีใช่ก็อีกครึ่งหนึ่งอ่ะก็8 ปี ก็อีกก็คือจบไปแล้ว4 ปีอะไรเงี้ย3-4 ปี
อยู่ด้วยกันยันแก่เลยนะคะเย่
ถ้าส่วนมากคนที่เจอแล้วทักส่วนมากก็จะเป็นแบบไม่เด็กเลยใช่ไหมล่ะถ้าคนรู้จักอ่ะ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีคนทักเท่าไหร่
พรางตัวไง
เออใช่พังตัวอีออนแม่งชอบทำตัวเนียนๆแบบถ้าคนก็จะไม่รู้
เราจำ จำได้ล่าสุดวันนั้นที่เราไปกินชาเขียวไง
อะไรนะอุตส่าห์เนียนๆใช่ปะคือเหมือนแบบมันเหมือนมี character อะไรบางอย่างที่คนจะจำได้อะ
เออ นั่นนะใช่
ซึ่งแบบ
ปกติ
อาจจะด้วยอะไร
แต่ด้วยความออนเขาจะชอบมีชื่อนามแฝงแต่ละวันเวลาไปสั่งของไง
ฝากบอกได้ไหม ใช
พี่ออนต่อนอนุบาล3ตอนนี้ม.1
ฮะ
ฮะ
อนุบาลสามถึงมหนึ่งมันกี่ปีอะก็เกือบเกือบ
6 ปีปะ
อนุบาลสามถึงมหนึ่งเออ
ก็ประถมฮะ
อ๋อ อนุบาลจนถึงมัธยมก็มีสองกระไง อนุบาลสามเราจำได้
แล้วเนี่ย
ที่ทองไว้เรียนแล้วกับเกษียณ ทุกคนเริ่มสารภาพไปเรื่อยๆเอาเร็ว
โอ้ยเกษียณนะ
ป.4 มหาลัยเอาละ
สารภาพมาเดี๋ยวนี้นะคะ
มีตอนนี้ถ้า
น้องออนครับอยากให้น้องเบลล่าท้าผีของพี่เอ๋เชิญยิ้มน้องออนชอบไหมครับได้เลยครับไม่กลัวออนไม่ค่อยกลัวผี เรียกน้าเลยลูก
กลัวตัวเอง
กลัวตัวเองค่ะเอาจริงคนน่ากลัวกว่าผีอีก
จริง
อะไรนะ เรียกนาเลยลูกเรื่องอายุนี่คุยกันยาว บางคนนี่เกษียณจริง แป๊บนึงนะ แป๊บนึงขออนุญาตยื่นเล็บหน้านี้ให้หมอสันดูก่อนนะขอแคปไปทำเล็บจริงเหรอคะ
คนทำตามเนี่ย
Save เล็บ
อ่ะเล็บ
save เล็บ
ก็คือให้เล็บเพื่อน จริงจริง
<laughs> อุ้ยดีใจมีคน save เล็บทำหน้าศัลยกรรมมาขอบคุณค่ะ แต่เอาจริงหน้านี้มีได้เพราะฟิลเตอร์นะคะเหรอ
จริง
แซวเล่นแซวเล่น
หน้านี้มีได้เพราะ
อย่าเฉลย
แม่ให้เงินมา
<laughs> แม่หน้านี้มีได้เพราะหาเงินทำหน้า
หล่อ
<laughs> คนสวยค่ะค่ะ ยังไม่มีใครขึ้นไลฟ์มาคุยกับออนเลยอะ นี่ TikTok มันขึ้นเลยนะว่าแบบ
ว่าอะไร
ไลฟ์บ่อยรายได้ปังรู้ยังทำไมต้อง <laughs> จริงมันขึ้น
ไม่บอกเหรอ
เนี่ยมันขึ้นเนี่ย Start Flash Go
เอาละ
จริงปะ พอฟิลเตอร์นะไม่ใช่พอฟิลเลอร์
ฟิลเลอร์ฟิลเลอร์พูดดีๆพูดไม่เคลียร์นะ
เอาฟิลเตอร์
เตอร์ TikTok
ฟิลเตอร์ TikTok นะคะ I love TikTok I love ต่อมากขอบคุณที่เนรมิตให้
TikTok
ว้าว I love TikTok อันนี้เบียนเกเบียนเก
เก่ง อะไรนะคะ
เบียนเกเก่าใช่ไหมคะ ใกล้เคียงค่ะเพราะส่วนใหญ่คนชอบทักว่าแบบน้องใช่เบียนเคหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็จะแบบอ๋อ
ไม่ใช่
หน้าคล้ายมากคือจริงๆคือหน้า
มีคนทักบ่อย
มีคนทักบ่อยมากจริงๆอันนี้ก็เลยแบบ
ทักบ่อย ไม่ใช่
เออเนียนๆอยากตอนแรกก็อยากตีเนียนเหมือนกันอ๋อใช่ค่ะอะไรเงี้ยเออแต่ก็จะแบบโอ้ คนทักบ่อยมากเลยค่ะใช่
หลังๆคนชอบเป็น
เออแล้วคนหลังคนแบบหลังๆก็จะ feel แบบอุ้ยน้องๆ BNK คุกกี้เสียงไทยเมื่อไหร่จะออกซิงเกิลใหม่จะ10 ปีแล้วนะน้อง
อะไรอย่างนี้
เอออะไรอย่างเงี้ยเนี่ยบอกอ๋อไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะเนี่ย เออ
ใช่
แต่คอมเมนต์คือ run เร็วมากเธอเหงา
อะ
อันนี้คืออยู่ไหนกันนะคะตอน6:30เพิ่งเลิกงานกันปะ
เออทุกคนคุย BNK
เบียนเก เบียนเกเบียนเก
เฮ้ยมีคนถามถึงเนโกะเยอะนะ
ไอ้อ้วน
คนถามแอบแรงคล้ายๆน้องออนเลยขอบคุณค่ะจริงเหรอคะน้องออนมีคนบอกออนอ่ะเหมือนแบบน้องออนอุ๋งอะไรเงี้ยจริงๆใช่คือเหมือนเป็นแบบก็เลยเหมือนแบบมีความอยากจะเป็นคล้ายน้องมากขอบคุณน้องออนนะคะแบบ
ซึ่งไม่ใช่ อืม
จริงๆขอบคุณที่ทำให้พี่มีทุกวันนี้จริงๆค่ะ <laughs> มีคนบอกอยู่บนเครื่องบิน เต้น Rumor หน่อยครับจะได้เคาะสนิมอ๋อไม่ค่อยไหวเท่าไหร่
จริงมันคือเพลงอะไร
Rumor ไง Rumor Rumor
ไม่ทัน
นี่คือเหมือนเป็นแบบพอมีคนทักว่าหน้าคล้ายน้องออนมากก็เลยไปตามดูผลงานน้องอะไรเงี้ยใช่ใช่เห็นน้องน้องเต้น
เออเป็นไง
Rumor ก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่อะไรเงี้ยค่ะก็เลยแบบ อาจจะด้วยตามอายุอะไรเงี้ย
อืม ไปตามดูใช่ป่ะ
ไปเรื่อยมาก
ได้ไปตามดูวงแล้วเป็นไงบ้างคะ
ได้มีโอกาสไปตามดูก็คือสวยมากคือรู้สึกว่าถ้ามี
โดนใครเออโอชิโดนตกไงรู้สึ
จริงๆตอนนี้ชอบเพลงไอ้นี่มากเลยค่ะเอาโซนี่มีเพลงแบบมอไซค์
กอยาก
มีแซดคิวปิดด้วยน้อง CGM อะไรเงี้ยจริงๆเป็นแบบแฟนคลับ BNK CGM 48 Group Thailand
เออ
เออ Color Con Wing ก็สวยแต่ละคนโตเป็นสาวอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว BNK รุ่นหนึ่งดูมีใครน่าสนใจไหมคะน่าติดตาม
BNK รุ่นหนึ่งเหรอคะอาจจะต้องนึกนานนิดนึง อาจต้องนึกนานนิดนึงกำลังแบบเพราะมันผ่านการเราเวลามานานมากอะไรเงี้ยค่ะ
มีโอกาสได้ไปนั่งจับมือ
เป็น มีโอกาสได้ไปค่ะเคยมีโอกาสได้ไปเข้าเลนอยู่ได้มีโอกาสซึ่งนานมากจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบแซงคิวใช้โอกาสแซงคิวเขาเลยว่าแบบ ขออนุญาตจับมือ
จับมือใครตอนนั้นไปจับมือใครคะ
ตอนนั้นข้างๆเป็นตาหวานนะคะก็เลยเหมือนแบบเดินเข้าไปเลนตาหวานอะไรเงี้ยแล้วก็แบบอุ้ยน้องตาหวานสวัสดีค่ะอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอจับมือได้ไหมคะแต่ว่าพอดีว่าแบบเลนมันคนเยอะมาก
เออ
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเอ๊ะ แซงนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วพี่กาดเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรอะไรเงี้ยใช่ใช่ก็เลยแบบมีโอกาสได้ไปจับ
อ่า อ่า
ใช่ใช่ตอนนั้นมีจับน้องเนยด้วยน้องเนยน่ารักมากน้องโอ๊บ
เออเป็นไงเออเออ เป็นไงบ้าง
ใช่น้องเนยน่ารักมาก
เออ
ลายเต้นน้องเนยสวยมาก
ตอนนั้นคิวเชอปังยาวมากเขาพัดสุดได้ไปถึงไหม
โอ้ยคุณเชอปางเขาอยู่เลนหนึ่งเสมออยู่แบบ
ไปถึงไหม
ซ้ายสุดอะไรเงี้ยแล้วคือเราอยู่อีกฟากหนึ่งเนี่ยเราก็ไปไม่ค่อยถึง มันพอเจอแบบแฟนคลับเยอะก็แบบสู้ไม่ค่อยไหว
เออ
ใช่แต่มีโอกาสได้แบบได้เห็นว่าแบบ คือพี่เชอร์เขามีต้องเรียกพี่เชอร์ไว้พี่เชอร์อยู่มากกว่านะคะ
เออ
เหมือนพี่เชอร์เขาก็แบบไปกินมัทฉะอะไรเงี้ยใช่มีโอกาสได้มีโอกาสตามรอย
เออ
มีโอกาสตามรอย
เออ
กูชอบ
การละคร
เออเราต้องเหมือนบอกเราถามแบบไปเรื่อยไปเรื่อย
ต้องถาม
เร็วไปเป็น
ทั้งต้องถามไปเลยไปเปื่อยไปนี้ก็พูดไปเรื่อยเหมือนกัน เออ ใช่ก็มีโอกาสได้มีแบบไปกินมัทชงมัทฉะกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
อ่า
พอหลังจากที่ไปกิ
เป็นไงบ้างรีวิวไป
นตามรอยเชอปรางอารีกุลใช่ไหมคะ ก็ไม่สามารถลิ้นต่ำได้เลย พอมันแบบพอไปกินมาตรฐานปรับมาตรฐานตัวเองเป๊ะ
มาตรฐานสูง อืม
สูงเลยอะไรเงี้ย ลิ้นสูงเลย
จริง
หลังจากนั้นกินอะไรที่มันแบบ
ไม่ได้
ทำมัทฉะไม่ละเอียดนี่แบบเศร้านิดนึงพรีเมียมไม่พอประสบการณ์คนชงอีกอะไรเงี้ยใช่
ต้องพรีเมียม เออต้องชง1 วันครึ่ง
หนึ่งวัน
จริง
ดิฉันว่า1 วันครึ่งอาจจะนานไป
ๆเออ
สักประมาณ4 ชั่วโมงพอ
ต้องใช้เขียวเฉดไหนแทนโทนเขียวอันไหนถึงจะกินได้ความเขียวธรรมชาติ
เขียวล่ะคะส่วนใหญ่คนไทยชอบ in ceremonial แต่คนญี่ปุ่นเขาจะงงๆว่าแบบเอ้าเขาไม่ได้กินกันปีละครั้งหรอกเหรอ คนไทยนี่กินฉ่ำเลยขาดตลาดไปหมด
ลิ้นสูง ลิ้นสูงพยายาม
สูง
กูนึกภาพไม่ออก เย้ แล้ว
คือหลังจากนั้นอย่างที่บอกว่าดิฉันมาตรฐานตัวเองสูงมากก็เลยแบบหลังจากนั้นแบบ จะมีสิ่งเดียวที่ทำเอาฉันลงได้ก็คือลิป
กินบนเครื่องบิน
กินบนเดี๋ยวคุยเลยวะ
จริงจริง
เห็นน้องโมบายกับน้องปูเป้ร้องโมมาบอยในซิสตัมคอนเสิร์ตให้น้องร้องเพลงนี้บ้างคือ ต้องอันดับแรกก่อนน้องออนไม่ใช่นักร้องเนาะคือคนชอบเข้าใจจริงๆว่าเป็น BNK อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เออ
ไม่ใช่นะคะไม่
แค่คนทักว่าหน้าเหมือนตลอด
มีคนทักว่าหน้าเหมือนมา ใช่
ออกจากวงแล้วพูดเก่งเหมือนทำอยู่ในวง
อะไรคะ
คุยจังวงไม่ได้อยู่ในวง
เป็นคนตก
อะไรนะคะหนูไม่ได้อยู่ในวงนะคะ ตอนนี้ไม่ได้อยู่ในวงแล้วเอ้ยไม่ได้ <laughs> ไม่ใช่โอ้ยหลุดเลยเนี่ย ไม่อยู่ในวงแล้วแต่เห็นแล้วได้แซวคุณเปเป้ไปนิดนึงตอนนี้เขาเต้นเพลงของเขาก็นี่เลยแซวว่าแบบเต้นแรงมากเพื่อน <laughs> แบบเต้นแรงมากเพื่อนเพื่อนบอกว่าจะตาย
เล่นอ๋อนะ
จะตายจริง คือเพื่อนเพิ่งลงรูปว่าแบบเป็นออกซิเจนแบบหายใจไม่ทัน
จริงเหรอต้องดมออก
จริงแล้วคือแบบโอ้สวยมากแต่ละคนคือโตเป็นสาวสวยมาก แต่ช่วงนี้แบบติดถ่ายละครจริงๆฮะแบบไม่มีเวลาซ้อมแล้วก็แบบติดถ่ายแล้วก็แบบเหนื่อยมากจริงๆช่วงนี้ค่อนข้างเป็นช่วงที่แบบหนักมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นแบบถ่ายละครช่ำจิตอาสาก็ช่ำแบบ วันหยุดฉันอยู่ไหนกำลังคิดอยู่ก็มีแค่วันนี้นะวันหยุด ใช่คุณพี่ดารา ฉันออนถ่ายอยู่ค่ะ รับบทเป็นแบบ ตัวสวิสวาย
แปลว่าอะไร แปลว่าอะไร
ตัวสวิสวายน่ารักดี ใช่ เพิ่งไปถ่ายแบบตักคิวต่างจังหวัดมาอะไรเงี้ยค่ะก็ฝากติดตามด้วยนะคะ Prayer the Series นะคะตอนนี้ก็ถ่ายทำอยู่ใกล้ใกล้ปิดกล้องแหละ ใช่ครับ spoil หน่อยเรื่องแนวไหน
เอ๊ะอ๋อ
ไม่บอก
เออว่ะ
แต่ว่าเรื่องนี้ออนไม่ได้เป็นแบบ main หลักนะคะเพราะเห็นว่าเรื่องเนี้ยมีโอกาสที่จะแบบ เปิดเส้นทางใหม่ๆหรือเป็นอะไรที่แบบอยากลองว่ะในเรื่องนี้ค่ะ
อะไรนะคะบทปลาสวายคืออะไร
ฮะ
อะไรนะคะบทปลาสวาย
บทบาสวาย สวิสวาย คุณเมย์มันสวิสวายเฉยๆ
โอ้โหเราติดตามรัก
แล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงเปิดปลายเดือนสิงหาถ้าไม่มีอะไรแบบเปลี่ยนแปลงหรือผิดพลาดอะไรนะคะก็ปลายเดือนสิงหานี้ก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เหนื่อยมากช่วงนี้เหนื่อยมากก็เลยแบบ
ขอกำลังใจขอกำลังใจหน่อยนะ
ขอกำลังใจหน่อยนะ บางคน เหนื่อยจริงค่ะ เล่นยากไหม เอาจริงยากอยู่แต่ก็ไม่ได้ยากมากรู้สึก
เป็นตัวเอง
ก็ยากเล่นเป็นตัวเอง
ไม่ได้
ยากอยู่แต่ไม่ได้ยากมากอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบ
GL มีอีกไหม
อะไรนะคะ
GL มีอีกไหม
GL หรอโอ้โห จริงๆ GL มีคนติดต่อมาค่อนข้างเยอะค่ะแต่ว่าด้วยแบบเศรษฐกิจแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยหมายถึงการที่เราจะหาทุนหานู่นหานี่มันค่อนข้างเป็นแบบ ยากนิดนึงต้องใช้คำนี้ไหม แล้วก็เหมือนเป็นแบบเดี๋ยวนี้แบบตลาดแบบ sapphic GL ค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยก็เลยแบบโอ้แต่ถ้ามีโอกาสเล่นก็สนุกดีค่ะหรือเล่นอะไรก็ได้เลยเป็นพวกแบบไม่เรื่องงานไม่ยากจนเหมือนเดิมสโลแกนแฮชแท็ก ไม่เรื่องงานไม่ยากจน
ไม่เลิกอ่ะ
เล่นเป็นตัวเองเหมือนร้านยาปะใกล้เคียง <laughs> ใช่ไหมวะใช่บทน้องคนนี้สนุกดี อยากเล่นแบบร้านยาอีกอะเล่น comedy อะ อยากเล่นอีก <coughs> เอ้ย มีอะไรบ้างนะอยากให้เล่นบท
ตะวันออนตะวันได้ไหมล่ะ
อะไรนะคะ
ออนตะวันได้ไหมล่ะ
อุ้ยต้องถามตาหวานแล้วแหละเรื่องนี้
ว้าวว้าวว้าว เออ
รุ่นหนึ่งเล่นซีรีส์เยอะมากปีนี้ เป็นช่วงเติบโตไหม
ปล่อยให้ไปเติบโต
ปล่อยให้ไปเติบโตน่าจะดี
สวัสดี เปิดว่า
เล่น GL เมื่อไหร่พร้อมเปิดบ้านจริงเหรอ
คนที่หกนิวจีนเวอร์
ไอ้นะ
คนนี่มันออนคนที่หกนิวจีน
ฮะ New Jeans คืออะไร Follow the Life Creator อ้าว
โตแล้วสวยทุกคนเลยเติบโตมาอย่างดีเวอร์
เติบโตมาอย่างดี จริง ไม่เห็นมีใครขึ้นไลฟ์มากับหนูเลยอ่ะ กลัวทำไมอ่ะอย่ากลัวดี อะไรคะ มีคนถาม
หม่อมราชวงศ์อิงฟ้าคืออะไร
คืออะไรหรอ ยังดีกับน้องเนยอยู่ไหมคะ ดีค่ะ เป็นเพื่อนกันปกติเลย จริงๆ ไม่ได้ตีกัน ขออนุญาตแก้ข่าวได้หรือไม่ คือทุกคนชอบหาว่าก็แบบตีกันมีข่าว
มีข่าวว่าตีกันเหรอ ตีอ่ะ
แต่เป็นคนที่ไม่เป็นคนไม่เคยมานั่งพูดอะไรอยู่แล้วอะไรเงี้ย
นี่ก็บอกว่าตีกับทุกคนเรียบร้อยแล้วแต่ก็ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไง
อ๋อหมายถึงตีกับทุกคนเรียบร้อยแล้ว แต่ยังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมค่ะ
ใช่ เพราะมันเป็น ความจริงไง
อ๋อคือแบบตีกับทุกคนหมดแล้ว
เขาอยู่ด้วยกันมานาน
แต่ว่ายังเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมอ่ะทุกคน
ใช่
เออ ใช้คำนี้ดีกว่า เออได้
ใช่
เดี๋ยวใช้คำนี้เลย
วันหลังนะตีกันไหมก็ไม่ผิด
ตีกันไหมไม่ตีค่ะ
เพราะอยู่กันมาละ
เออ แต่ตีกันไหมไม่ผิด <laughs> เพราะอยู่กันมาหลายปีเกิน
จริง
อะไรนะ
คนทำ
<laughs> ตีกันตอนอยู่ในวงหรือเปล่า วงไหนอะคะ
วงไปวง
<laughs> วงไพ่เอาไม่ใช่
ไม่อยากดู
ทำไมเธอไม่ไป grow up glam up อ๋อติดถ่ายละครครับติดถ่ายซีรีส์เลย แล้วก็เป็นแบบ ไม่มีคิวซ้อมจริงๆ คือเห็นเพื่อนเต้นเราก็อยากเต้นเหมือนกัน แต่ก็รู้สึกว่ากระดูกกระเดี่ยวไม่ไหวอะหมายถึงเป็นแบบ คือเวลาซ้อมน้อยมากอะหมายถึงแบบถ้าออนไปก็คือกลัวเป็นตัวถ่วงเพื่อนอะเออ ก็เลยพูดไปตรงๆว่าแบบ ฉันยังไม่พร้อมว่ะอะไรเงี้ย ถามว่าอยากขึ้นไหมอยากขึ้นอยากเต้นกับเพื่อนเหมือนกัน สวยมากเลยเนาะแต่ละคนอะแบบโอ้ สวยแบบสวยขลังอะไรเงี้ย เป็นแบบ feel เหมือนแบบดอกไม้ที่รอฝนอะไรเงี้ย แอบดูอยู่แบบ
แอบดู
ฮับ ฮับ คุยเก่ง จริงๆ introvert เอออันนี้ตลกมากล่าสุด ไม่เคยเป็น introvert เลยเว้ยตอนทำ MBTI อ่ะ เป็นแบบเป็น E เสมอ เป็น E และอยู่บ้านม่วงเสมอ ก็คือเป็น ENTJ ไม่ก็ ENTP เสมอ สรุป ตอนนี้ฉันผันตัวเป็น INTJ จ้า อาจจะเกิดจาก โตขึ้น โตขึ้น <laughs> เล่นเล่นกับแมวอยู่บ้านอะไรเงี้ย introvert อยู่ดี introvert เฉย introvert ไม่ได้แปลว่าเงียบนะคะ แต่ว่าพลัง เขาเรียกว่ายังไง พลังการที่อยู่กับคนเหมือน recharge ตัวเองอ่ะ จะชอบอยู่กับตัวเองถึงจะ recharge ได้มากกว่าที่อยู่กับผู้อื่นอะไรประมาณนี้ เนี่ยคือความหมายของ introvert กับ extrovert ไม่ได้หมายความว่า introvert จะพูดเก่งไม่ได้ หรือว่าแบบ talkative ไม่ได้อะไรเงี้ย ใช่ ดูพี่จองคาเล่นไหม โอ้ยพี่จองคาเล่นดังมาก อาจจะเกิดจากการที่เราเริ่มมีอายุ ก็ถูกนะครับ อยู่กับแมวตลอดไป น้องสวยมากขอบคุณค่ะ มีใครเพิ่งรู้จักหนูครั้งแรกไหมคะ อยากรู้อะ มีไหม ฉันเพิ่งเห็นชื่อไลฟ์ เธอฉันไม่รู้จะตั้งอะไรอ่ะ แบบดูดูเหงาเหงา ออนเพิ่ง19ใช่ หนูยังเป็นเด็กน้อยอยู่เลยเนาะ เหล่าแมวดื้อไหม ไม่ค่อย แมวก็คือแมว หนูต้องอยากให้มีแมวขี้อ้อนมากแต่น้องแมวนั้น ไม่เคยมีตัวไหนอ้อนเลย มีอเล็กซ่าที่ดูเหมือนจะพีชีพมาอ้อนได้แต่ว่าแบบ น้อยมาก เธอดื้อกว่าแมวแน่นอน มีคนรู้จักออนวง4EVE ป่ะพี่
เอ้ย
โอ้โหเขาดังขนาดนั้นเลยเหรอคะน้องออนวง4EVE เนี่ย
เป็นเคมีอยู่
ภูมิใจ วุมวุมวุม
<laughs> เออ
วุมวุมวุม
ออน
เนโกออนสุดมากนิสัยออนเป็นแบบไหนเนโกเป็นแบบนั้นเลยเหมือนเป็นแบบ ทำบาปทำกรรมอะไรกับแมวก็ไม่รู้ นิสัยเหมือนเจ้าของเอาแต่ใจสุดๆ <laughs> ได้ออนว่าออนอยากลงไลฟ์แล้วอะ
อืม เพราะออนหิวน้ำแล้ว
ออน
พูดมากเลย
หิวข้าวตอนนี้เลี้ยงแมว3ตัวจ้า สีผมสวย ร้านโทน่าซาลอนนะคะ โอเคเดี๋ยวมาใหม่ทุกคนอันนี้คือมาไลฟ์เฉพาะกิจเป็นแบบโดนบิวให้มาไลฟ์ว่าแบบทำตัวให้เป็นดาราบ้างใช่ปะ
อืม
เหมือนแบบอย่าเป็นตัวเองอย่าเป็นตัวเองเกิน อย่าอยู่ในถ้ำเกิน เป็นอะไรนะ เป็นตัวเอง 50% พออีก 50 เป็นดาราบ้าง
50 เออไปหาว่าอยากเป็นดาราแบบไหน
แล้วก็ไปหามาว่าให้ออนเป็นดาราแบบไหน
ให้ทุกคนทิ้ง เออให้ทุกคนทิ้งคอมเมนต์ไว้อยากเห็นออนทำอะไรในไตรมาสถัดไป
ทุกคนบอกอยากเห็นออนเต้นเป็นแบบไอดอลชัวร์
หรือว่า
เจอกันปีหน้าไลฟ์ปีละครั้งไอ้บ้า
หรือว่าเราจะทำ เต้น
เต้นดีไหมดิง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 
แอโรบิก <laughs> กับออนเพื่อสุขภาพเดี๋ยวหาที่กันนะ
พอก่อนพอก่อนพอก่อน
ได้นะเพราะว่าคนทำอายุเริ่มเยอะแล้วแกได้ยืดเส้นขยับ
อ๋อหมายถึงคนตามอายุเยอะแล้วก็เลยมีโอกาสว่าอยากจะแบบทำกายภาพอะไรเงี้ยให้มันยืดยืดอะไรเงี้ย
เออ เต้นแอโรบิก เออยืดเส้น
ได้นะ เดี๋ยวมากายภาพก่อน ไปเจอกันไลฟ์นะฮะ <laughs> ตลกอะ